สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เพจดังเผยคลิปแล้ว เบิร์ดยอมรับแตงโมรับงานจริง เพจดังเผย เบิร์ดยอมรับแล้วแตงโมไปรับงานบนเรือจริง สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า เพจ Happy Melon Official โพสต์คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเบิร์ดแฟนแตงโมพร้อมข้อความว่าไหนบอกไม่มีการรับงาน บอกเป็นการนั่งเรือ ดื่มกินทั่วไป แล้วทำไมโมต้องเตรียมตัวหาข้อมูลการพรีเซนต์เรือตั้งแต่ตีสี่ ฟังจากปากเบิร์ดได้เลย episode สาม คลิปดังกล่าวระบุว่าเป็นเสียงของเบิร์ดพูดประมาณว่าที่โมไปกติกชวนโมเพื่อไปโปรโมทเรือลำนี้ แต่โมไม่รู้ว่าโมไม่ได้ตังค์ก่อนจะมีเสียงบางแจ็คบอกว่าอ๋อโปรโมทเรือลำนั้น เบิร์ดบอกว่าใช่ เพราะเรือลำนี้จะไปทำเรือท่องเที่ยวอะไรสักอย่างนี่แหละ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ